สี่สามเริ่มค่ะ
มาค่ะฟังอันนี้ค่ะซิสเธอจะบอกให้ใครที่บอกว่าดื้อยาลดยาก ดื้อมากแต่ลดได้นะจ๊ะเฮ้ยนะจ๊ะเฮ้ยถูกแล้ว
นั่น เลิศยังไงคะถูกแล้วค่ะ
เธอบอกเลยว่า สูตรนี้เคล็ดลับนี้ไม่มีใครมาบอกคุณนะคะ เพราะว่าเขาลดกันทั่วประเทศนะคะเขาอุ๊บไว้แต่ดิฉันตั้งใจจะบอกคุณค่ะ วันนี้ใครที่บอกว่าอยากจะลดน้ำหนักแล้วลดแบบปังๆนี่เลยกาแฟสูตรถั่งเช่าทอง สูตรนี้ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ และที่สำคัญเราให้หนึ่งถุงเนี่ยราคาพิเศษสามร้อยห้าสิบบาท ยังไม่พอแถมให้อีกหนึ่งถุง สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันแต่ว่าได้สามสิบซองได้สองถุงแบบนี้ใหญ่ๆเลิศ
อ๋อ จุก แน่น
และเราให้สูตรที่ติดเทอร์โบผอมเร็วผอมไวผอมแบบพุ่งกระฉูดค่ะเป็นตัวท็อปไปเลยนี่เลยค่ะไฟเบอร์ดีท็อกผัก
ๆยังไงคะ อือหือ ไปอีเซ็ตเลย
เราแถมให้ด้วยค่ะแถมให้อีกหนึ่งกระปุกจ้าแบบนี้เซตนี้สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
คุ้มมาก
บอกเลยว่าผอมเร็วผอมไวใครไม่ผอมยินดีคืนเงินเซตนี้นะใครอยากได้พิมพ์รหัสกอไก่หนึ่งเข้ามา
โอ้โหเขาการันตีเลย กอไก่หนึ่ง
กอไก่หนึ่งเข้ามาเราจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศ ผอมดีผอมปังผอมอลังต้องสูตรนี้ค่ะกาแฟถั่งเช่าหอตาแบนแจ่มใสเท่านั้นจ้า
สี่สามเริ่มค่ะ
มาค่ะ ใครอยากหุ่นดีแบบไม่โทรมการันตีความสวยความผอมแบบเป๊ะปังชะลอวัยด้วยสมุนไพรเกรด เอ นี่เลยตาแบนแจ่มใสของเรา
แพ็กเกจเขาหรูแล้ว
กาแฟสูตรถั่งเช่าทองนะคะที่ให้คุณได้ผอมเร็วผอมไวนะคะเซตนี้ทานได้หนึ่งเดือนปกติหนึ่งถุงสามร้อยห้าสิบบาทเนาะนะคะเราแถมให้อีกหนึ่งถุง
สามร้อยห้าสิบ แถมไปอีกโอ้โห
ใช่รวมเป็นสองถุงสามร้อยห้าสิบบาทปกติไม่ได้โปรนี้นะนะคะอันนี้ตั้งใจให้นะคะและใครที่บอกว่าดื้อยาลดยากผอมยากเอาแถมให้อีกทานตัวนี้คู่กันไฟเบอร์ดีท็อกผักเราแถมให้อีกหนึ่งกระปุก
ไม่ได้ได้ถุงเดียว ทำยังไงคะ โอ้โห สาดทิ้งไปเลย
โอ้โห ใจดีใจป่ามากใครอยากลดลดเร็วลดแบบปลอดภัยมีการรับรองอย.และหยุดทานไม่โยโย่ต้องเซตนี้สามร้อยห้าสิบบาทเซตนี้เอาไปเลย
ห้าสิบบาท โอ้
มีโรคประจำตัวทานได้ไหมคะ
มีโรคประจำตัวทานได้นะคะ
ทานได้อีกปลอดภัยแน่นอน
ทานได้ปลอดภัยเบาหวานความดันนะคะก็สามารถทานได้
โหเลิศ
เซตนี้สามร้อยห้าสิบบาทใครอยากได้ส่งฟรี
จบ ส่งไปอีก ฟังไปไหนก่อน
จะส่งไปทางไม่มีบวกเพิ่ม
โอ้โห
โอ้โห
เอาไปเลยค่ะเซตนี้ผอมเร็วผอมไวผอมปลอดภัยต้องกาแฟถั่งเช่าทองตาเบนแจ่มใสจ้า
แจ่มใสจ้า
พิมพ์รหัสกอไก่หนึ่งนะคะ
กอไก่หนึ่งค่ะ
เร็วผอมแน่นอน การันตีความผอมผอมปลอดภัยหยุดกินไม่โยโย่นี่เลยจ้ะกาแฟถั่งเช่าทองนะคะ ส่วนผสมมีสมุนไพรที่บอกเลยว่าเราคัดแบบเกรด A มาเลย ตาแบรนด์แจ่มใสนะคะ นี่ ชงแบบนี้นะ
หอมมาก
ตัด ตัดซองแบบนี้นะแล้วก็เทลงไปแล้วก็ชง
หอมมากค่ะจริงละลายง่ายเลยสีเข้มข้นไม่ไหว
คนค่ะละลายแล้วละลายไวมากนะคะอ่ะใครที่บอกว่าดื้อยานะคะอ้วนกรรมพันธุ์นะคะ
โอ้โห
ไขมันเยอะพุงหนาพุงยื่น หนังท้องเนี่ยตึงไปหมดนะคะ แนะนำถั่งเช่าทองนะคะ
เคล็ดลับเลย
เป็นกาแฟที่ทานแค่ตอนเช้าวันละซองแค่นั้นนะคะ ก่อนอาหารเช้านะคะ และสามารถคุมหิวนานตลอดทั้งวันนะคะระเบิดไขมันได้ดี reset ระบบเผาผลาญใครไม่ผอมนะ เอาเท้ามาถีบได้เลยเออเอาเท้ามาถีบได้เลยการันตีความผอมนะคะหนึ่งถุงแบบนี้
โอ้โห feel นั้น การันตีแน่นอน
สามร้อยห้าสิบบาทนะคะแต่ใครที่บอกว่าอยากได้
สามร้อยห้าสิบบาท
หนึ่ง เดือนนะนี่เซตนี้นะคะเราแถมให้อีก
ทำยังไงเซตนี้
หนึ่งถุง สามร้อยห้าสิบ บาทเหมือนเดิมราคาเดิม
ถูกมาก
ราคาเดียว และใครที่อยากผอมไวผอมด่วนผอมเร็วผอมติดเทอร์โบเออแถมไปด้วยนะคะดีท็อกไฟเบอร์ผักเซตนี้ทานคู่กันนะคะ
ยังไงแม่ โอ้โห คูณสองไปเลย
คูณสองแบบนี้ใครอยากได้รหัสกอไก่หนึ่งพิมพ์มานะจ๊ะ ขอด่วนขอเร็ว ขอ สองร้อยท่านแรกเท่านั้นค่ะ ส่งฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่ม
ส่งฟรีอีก
ไปพิมพ์
สามเริ่มค่ะ
หุ่นพังฟังทางนี้จ้ะ
ยังไงแม่
ตอนนี้นะ เรามีสูตรที่ทำให้คุณได้ แอลเอส
ผอมลงปะเนี่ย
หุ่นปังผอมลงจากเธอนะคะ เพราะว่าฉันกินตลอดนะคะอ่ะปกติแล้วนะคะ
แน่นอน
เราจะทานอันเนี้ยกาแฟถั่งเช่าทองนะคะ ตอนเช้าวันละหนึ่งซองทุกวัน น้ำหนักก็จะลดลงลดลงลดลง จนตอนนี้ค่ะดิฉันกลับมาใส่เสื้อผ้าไซส์
เอสมาก
S แล้วค่ะเธอ
เลิศอ๋อหุ่นดีมากอ่ะ
ปังไม่ไหวค่ะ นี่เลยกาแฟถั่งเช่าทองถุงละ สามร้อยห้าสิบบาทตอนนี้ใครอยากผอมขอด่วนขอเร็วขอไวนะคะหนึ่งถุงสามร้อยห้าสิบบาทไม่พอแถมให้อีกหนึ่งถุงแบบนี้
สามร้อยห้าสิบบาท โอ้โห
อ่าเซตนี้ทานได้หนึ่งเดือนนะหนึ่งเดือนยังไม่พอ ใครที่บอกว่าอยากผอมจริงผอมเร็วผอมผอมปังๆอะแม่มาทางนี้จ้ะเราแถมให้อีกไฟเบอร์ดีท็อกผักแบบนี้นะจ๊ะสารสกัดสุดดีจากอเมริกานะเราแถมให้ฟรีไปเลยเซตนี้ผอมเร็วผอมไวการันตีความผอมในราคา
ยังไงแม่ แถมไปเลย ในราคา
สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบบาท วู้
เราให้เลยและที่สำคัญนะเราจัดให้แบบว่าส่งฟรีค่ะ มีเก็บเงินปลายทางแต่ไม่มีค่าจัดส่งบวกเพิ่ม
โอ้โห คุ้มไปไหนก่อน
จะอะไรจะดีขนาดนี้คะคุณบอกเลยว่าราคาดีสวยในงบประหยัดยังไม่พอยังได้หุ่น S แบบนี้ด้วยนะคะบอกเลยว่าสวยสุดฤทธิ์นะคะ
สับสับ
ตอนนี้เขาสวยผอมกันทั่วประเทศแล้วค่ะ กับกาแฟถั่งเช่าทองตาแบรนด์แจ่มใสเท่านั้น สามร้อยห้าสิบบาท พิมพ์รหัสกอไก่หนึ่งเท่านั้นค่ะ
เลิศค่ะ
มาจ้า วันนี้พ ทุกคนมาบุกโกดังนะคะมาแอบดูน้องแอดมินทำงานกันค่ะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะ ตอนแรกกะว่าน้องแอดมินนะอูแน่ๆนะคะ แต่ที่ไหนได้ค่ะคุณคุณดูสิคะโอ้โห เยอะแยะมากค่ะ สุดปังมากเลยบอกเลยว่าตอนนี้นะคะกาแฟที่ฮอตฮิตและที่สำคัญลดน้ำหนักได้ดีที่สุดก็ต้องนี่เลยค่ะ
โอ้โหเยอะมาก ไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้ว
กาแฟถั่งเช่าทองตาแจ่มใส
แจ่มใสวู้ ปังมาก
ปกติราคา สามร้อยห้าสิบบาทนะวันนี้ใครอยากได้อยากได้โปรดีแบบนี้นะคะ
สามร้อยห้าสิบบาท
เราแถมให้อีก หนึ่งถุงนะคะสามร้อยห้าสิบ
โอ้โห
บาทได้ สองถุงแบบนี้ไม่พอ เอาแถมให้ด้วยนะคะดีท็อกไฟเบอร์ค่ะ อีก หนึ่งกระปุกจ้ะ เซตนี้ทานได้ หนึ่ง เดือน สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น เอาไปเลย สามร้อยห้าสิบ บาท และที่สำคัญค่ะ ใครอยากจะให้เก็บปลายทางนะ เราส่งให้ฟรี ส่งฟรีไม่บวกเพิ่มนะคะ ใครอยากได้พิมพ์รหัสกอไก่หนึ่งกอไก่หนึ่งในคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกค่าจัดส่งเพิ่ม
ไม่บวกเพิ่ม
เซตนี้แบบนี้พิมพ์รหัสกอไก่หนึ่งนะคะ บอกเลยว่าเซตนี้นะ ใครมีโรคประจำตัวเบาหวานความดันนะคะ สามารถทานได้สูตรนี้ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันไม่มีคอเลสเตอรอลเซตนี้ สามร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีไม่บวกเพิ่ม
โอเคค่ะ
ฟังทางนี้ค่ะ วันนี้กาแฟน้องใหม่นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ใครที่บอกว่าอยากผอมหุ่นดีสวยสับกับปี หกหก ปีนี้นะคะ ฟังเลยนะคะ กาแฟถั่งเช่าสูตรคูณสองผอมเร็ว ผอมไวที่สำคัญค่ะ เผาผลาญเลิศ reset ระบบขับถ่ายไม่ทานจุกจิกระหว่างวันต้องตัวนี้นะคะ หนึ่งถุงค่ะ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ และ สามร้อยห้าสิบ บาทว่าถูกแล้วนะ แถมให้อีกหนึ่งถุงค่ะ นี่เลยนะคะ ยังไม่พอจ้ะ แถมให้อีกนะคะดีท็อกไฟเบอร์ผักตัวนี้ หนึ่งกระปุก ยี่สิบ แคปซูล แถมให้ไปด้วยทั้งหมดนี้ในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ใครอยากได้ใครอยากผอมผอมเร็วผอมไวผอมปลอดภัยไม่โยโย่เซตนี้เลยจ้ะ พิมพ์กอไก่หนึ่งเข้ามาใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านเลยจ้า เอาไปเลยส่งความผอม อ่ะ ฟังทางนี้ค่ะ ใครที่รักสุขภาพแต่ไม่มีเวลาออกกำลังกาย แล้วก็ที่สำคัญชอบทานกาแฟอยู่แล้ว ฟังเลยนะคะ เราให้คุณได้ผอมแบบสูตรลับเร่งด่วนผอมแน่นอนผอมการันตีความผอมนะคะผอมเร็วผอมไวเผาผลาญดีเผาผลาญเลิศ reset ระบบขับถ่ายระเบิดไขมันนะคะ แน่นอนจ้ะต้องเป็นตัวนี้ค่ะกาแฟถั่งเช่าทองค่ะ
โอ้โหเปิดตัวมาจึ้งเลย
ราคาพิเศษ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลและที่สำคัญค่ะไม่มีแคลอรี่
สามร้อยห้าสิบบาท
ให้คุณได้ผอมเร็วผอมไวผอมแบบกระชับสัดส่วนด้วย เพราะว่าเขามีส่วนผสมของวิตามินด้วยนะคะ ใครที่บอกว่าอยากจะผอมแบบนี้ราคาไม่แพงจ้ะราคาไม่แพงจ้ะ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสำหรับหนึ่งถุงใหญ่ๆแบบนี้
พอ มีโปรไหมคะพี่
มีโปรด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากได้โปรนะจ๊ะหนึ่งถุงสามร้อยห้าสิบบาทเอ้าแถมให้อีกหนึ่งถุงสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันราคาพิเศษแล้วยังไม่พอจะแถมให้อีกแถมให้เบิ้ลจากแบรนด์แจ่มใสของเราเราจัดให้อีกนะคะนี่เลยค่ะดีท็อกไฟเบอร์ผักแถมให้อีกหนึ่งกระปุกนะคะให้คุณได้ผอมเร็วผอมไวผอมการันตีความผอมผอมแน่ๆผอมชัวร์ไม่ว่าจะเป็น
ยังไงคะ โอ้
เอ็กซ์ แอล แอล เอ็ม นะคะก็สู่ไซส์ S แน่นอนค่ะบางท่านอาจจะสู่ เอ็กซ์ เอส เลยก็ได้ใครจะไปรู้ผอมดีผอมเลิศขนาดนี้สามร้อยห้าสิบบาทค่ะใครอยากได้ยกเซ็ตพิมพ์รหัสกอไก่หนึ่งพิมพ์รหัสกอไก่หนึ่งส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านคุณพิมพ์รหัสกอไก่หนึ่งส่งฟรีไม่มีปลายทางบวกเพิ่มนะจ๊ะ
โอ้ กอไก่หนึ่ง สามเริ่มค่ะ
มาค่ะใครที่หุ่นพังนะคะใส่เสื้อผ้าไม่มั่นใจนะคะปกติใส่ไซส์ L ใส่ไซส์ M นะคะคุณขาวันนี้ค่ะใครที่อยากใส่ไซส์ S นะคะกาแฟถังเช่าทองนะคะสูตรนี้คุมหิวนะคะแล้วที่สำคัญอิ่มนานเผาผลาญรส reset ระบบขับถ่ายได้ดีมากๆถุงละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นใครที่บอกว่าอยากจะได้พิมพ์รหัสกอไก่หนึ่งมาตอนนี้นะแถมให้อีกหนึ่งถุงทันทีนะแบบนี้สามร้อยห้าสิบบาทไม่พอเราให้สูตรที่แบบว่าผอมไวไปเลยนะคะติดเทอร์โบผอมรสผอมปังนะคะไม่ผอมยินดีคืนเงินแถมไปอีกนะคะกับดีท็อกไฟเบอร์ผักแบบนี้ยกเซ็ตสามร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห กอไก่หนึ่ง แพงแน่เลยราคา สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนแจกฟรี
สามร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีจ้ะแอดมินส่งฟรีไปเลยนะคะปลายทาง
ส่งฟรีอีก ส่งฟรีเลยแชทแตกมากค่ะตอนนี้
ก็ไม่บวกเพิ่มนะคะปลายทางไม่บวกเพิ่มนะนะคะปลายทางไม่บวกเพิ่มยกเซตแบบนี้นะนี่นะยกเซตแบบนี้นะแพ็คไปให้เลยนะคะขอด่วนขอไวเท่านั้นขอด่วนขอไวเท่านั้นพิมพ์รหัสกอไก่หนึ่งมา
อ่ะเดี๋ยวโชว์ กอไก่หนึ่ง
กอไก่หนึ่งค่ะส่งปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคุณส่งปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะใครที่บอกว่าอยากจะใส่เสื้อผ้า
ไม่บอกเพิ่มอีก เหมือนแจกฟรีเลย
S นะหรือว่าใส่ S อยู่อยากจะใส่ เอ็กซ์ เอส นะมาเลยจ้ะเราส่งให้ถึงบ้านนะคะถึงหน้าบ้านคุณ
โอ้รายชื่อลูกค้าแน่นๆ
แน่นๆเลยคุณขาบอกเลยว่าวันนี้นะดูสิออเดอร์คุณพังทลายมาก
ยังไม่พอ
คือแบบตอนนี้นะคะคุณคุณดูคือเยอะมากๆออเดอร์เยอะมากๆเขาผอมกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วค่ะ ถ้าอยากผอมพิมพ์กอไก่หนึ่งถ้าอยากผอมพิมพ์กอไก่หนึ่งเขาผอมกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วจ้าแล้วผอมไปด้วยกันคุณเอสสับสับไปเลย มาจ้า วันนี้แอดมินฟังเราจะเริ่มเลยนะคะสำหรับโปรแตกแตกจุกจุกเอาให้แบบลูกค้าคุ้มเวอร์ วันนี้เราจะลดและแจกแถมให้สำหรับทุกบ้านทุกท่านนะคะเราให้ราคาพิเศษกับกาแฟถั่งเช่าทองที่ผอมไวการันตีความผอมไม่มีไขมันไม่มีคอเลสเตอรอลและที่สำคัญค่ะมีส่วนผสมของวิตามินช่วยชะลอวัยทำให้คุณได้สวยเป๊ะปังอ่อนเยาว์เป็นสาวสวยตลอดกาลนานนี่เลยค่ะกาแฟถั่งเช่าทองหนึ่งถุงสามร้อยห้าสิบบาทเราลดราคาก็คือถุงนี้ค่ะคุณไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะเพราะว่าเราแถมให้หนึ่งถุงนะคะสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นแอดมินฟังนะสองถุงนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะแอดมิน
ได้ค่ะพี่
อ่ะแล้วไม่พอจ้ะเรายังแถมให้อีกเราแถมไฟเบอร์ให้เขาด้วยแถมไฟเบอร์ให้ด้วยใช่แล้วการันตีเลยนะคะว่าผอมแน่
โอ้โห ได้สามชิ้นเลยเหรอคะ
สามชิ้นเลยค่ะทั้งเซตนี้สามชิ้นสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นอ้าวแล้วไม่พอ ส่งฟรีให้อีกส่งฟรีให้อีกส่งฟรีให้ไปเลยแต่ว่าคือแบบมันแถมแล้วว่าเนาะทุกท่านจ๋าขออย่างนี้ขอส่งร้อยบ้านแรกเราส่งฟรีให้เนาะ
โอ้โหส่งฟรี
เนาะเออคุณแม่แทบจะแตกแล้วนะคะอะส่งฟรีให้นะคะมีปลายทางไม่บวกเพิ่มใครอยากได้เซตนี้รหัสกอไก่หนึ่งนะจ๊ะ มาจ้า วันนี้แอดมินฟังเราจะเริ่มเลยนะคะสำหรับโปรแตกแตกจุกจุกเอาให้แบบลูกค้าคุ้มเวอร์ วันนี้เราจะลดและแจกแถมให้สำหรับทุกบ้านทุกท่านนะคะเราให้ราคาพิเศษกับกาแฟถั่งเช่าทองที่ผอมไวการันตีความผอมไม่มีไขมันไม่มีคอเลสเตอรอลและที่สำคัญค่ะมีส่วนผสมของวิตามินช่วยชะลอวัยทำให้คุณได้สวยเป๊ะปังอ่อนเยาว์เป็นสาวสวยตลอดกาลนานนี่เลยค่ะกาแฟถั่งเช่าทองหนึ่งถุงสามร้อยห้าสิบบาทเราลดราคาก็คือถุงนี้ค่ะคุณไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะเพราะว่าเราแถมให้หนึ่งถุงนะคะสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นแอดมินฟังนะสองถุงนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะแอดมิน
ได้ค่ะพี่
อ่ะแล้วไม่พอจ้ะเรายังแถมให้อีกเราแถมไฟเบอร์ให้เขาด้วยแถมไฟเบอร์ให้ด้วยใช่แล้วการันตีเลยนะคะว่าผอมแน่
โอ้โห ได้สามชิ้นเลยเหรอคะ
สามชิ้นเลยค่ะทั้งเซตนี้สามชิ้นสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นอ้าวแล้วไม่พอ ส่งฟรีให้อีกส่งฟรีให้อีกส่งฟรีให้ไปเลยแต่ว่าคือแบบมันแถมแล้วว่าเนาะทุกท่านจ๋าขออย่างนี้ขอส่งร้อยบ้านแรกเราส่งฟรีให้เนาะ
โอ้โหส่งฟรี
เนาะเออคุณแม่แทบจะแตกแล้วนะคะอะส่งฟรีให้นะคะมีปลายทางไม่บวกเพิ่มใครอยากได้เซตนี้รหัสกอไก่หนึ่งนะจ๊ะ
ไก่